เรื่องของคุณสมรักคำสิงห์กับเด็กสาวอายุ 17 ปีที่จังหวัดขอนแก่น คดีนี้มีนายตำรวจหิวแสงอย่างพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.กระโดดลงมาดูแลเองฟันธงลงไปว่าคุณสมรักนั้นผิด 100% แต่ถ้าคุณจะประณามหรือเอาโทษคุณสมรักคุณต้องอย่าลืมข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งด้วยว่าเด็ก 17 ปีนั้นใช้หลักฐานปลอมในการเข้าสถานบันเทิง แต่ผมอยากจะฝากคำพิพากษาศาลฎีกาเมื่อจำเลยสำคัญผิดคิดว่าผู้เสียหายพ้นวัยเยาว์อันทำให้จำเลยสำคัญผิดในอายุผู้เสียหายได้จึงจะลงโทษจำเลยในข้อหาพรากผู้เยาว์คุณสมรักก็ทำผิดกฎหมายโดยเจตนาแบบ 100% ต้องลงโทษศาลหนักนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปครับคุณสุรเชษฐ์และคงไม่เป็นธรรมนักกับคุณสมรักเด็กอาจจะจงใจหลอกผู้ใหญ่เช่นกันแล้วดูเด็กอายุ 17 คนนี้สิไม่ใช่ธรรมดาเลยซึ่งตอนหลังก็มีการยอมรับว่าเด็กคนนั้นส่งข้อมูลปลอมให้คุณสมรักแล้วก็ในภาพวงจรปิดก็เห็นชัดเจนว่าเด็กเดินตามคุณสมรักจะมุ่งประทุษร้ายกันได้ยังไงข่มขืนใจกันได้ยังไง